รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แต่ถ้าอายุไม่ถึงเราก็อยากให้คุณดู
เบื่อเว้ย
น้องจ๋า
หา
วันเนี้ย พี่จะทำให้น้องมีความสุขมากๆเลยนะ
จริงเหรอ
จริงสิครับ เบื่ออุ้ย
โอ๊ย เบื่อเว้ย ไม่เคยทำให้กูเสร็จสักที เบื่อเว้ย
อุ้ย อะไรครับที่รัก
ลองสิคะนี่คือความสุขของเรา
อืม อืม
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยเข้มข้นอ่ะ
หอมไหม
อืม หอมจังเลยอ่ะที่รัก น้องครับ พี่พร้อมออกรบแล้วครับ
หนูก็พร้อมรับศึกแล้วค่ะ แข็งจัง อึดจัง นี่แหละที่หนูต้องการ